สวัสดีครับทุกคนผมกุ้งชานมคนนนท์ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำว่าใครใช้รถกระบะดีเซลแล้วมันวิ่งไม่ออกเหยียบไม่พุ่งเลยนะครับใช้ไปเกิน5ปี6ปีหลายวิ่งมาหลายแสนโลมันอืดเสียเหลือเกินมันไม่เหมือนตอนป้ายแดงเลยมาดู step ต้นๆนะครับที่เสียค่าใช้จ่ายน้อยมากๆในการบำรุงรักษาว่ามันจะกลับมาแรงเหมือนใหม่ไหมแต่ถ้าไม่แรงเหมือนใหม่เราไปขั้นตอนต่อไปขั้นตอนแรกมาดูกับผมก่อนครับ สนับสนุนวิดีโอโดยร้านชานมคนนนท์เนสกาแฟกาแฟโบราณชาไทยชาเขียว ผู้สนับสนุน จัดทำวิดีโอชุดนี้ผมกุ้งชานมคนนนท์ครับวันนี้ผมจะมาแนะแนวทางการใช้รถกระบะดีเซลที่ระยะเวลาผ่านมาเกิน
แล้วทุกคน
8-9 ปี 10 ปีหรือบางคนอาจจะไม่ถึงขนาดผมแต่เกิดอาการคล้ายๆผมก็คือเร่งไม่ออกเหยียบไม่ค่อยพุ่งนะครับอัตราเร่งขึ้นช้ามันมีปัญหา หลักๆเลยของรถกระบะดีเซลนะครับรถกระบะดีเซลก็จะเป็นประมาณนี้ใหม่ๆก็จะเหยียบแรงพุ่งปูดปาดปูดปาดจี๊ดจ๊าดเลยนะครับสำหรับคนที่ใช้ไปเกิน5ปีใช้ไปเกินแสนโลนะครับมันเริ่มเหยียบแล้วพุ่งน้อยลงมันเริ่มเหยียบแล้วมีกำลังน้อยลงเหมือนแบบไม่ทันใจเหมือนได้เก่าแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรมันเก่าหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วลักษณะรถกระบะดีเซลเนี่ยก็จะมีการเสื่อมคุณภาพไปตามระยะเวลาในการใช้งานของเราไปเรื่อยนะครับมันก็จะมีการเสื่อมลงไปอันนี้ วิธีการดูแลของมันแบบพื้นฐานเลยนะเอานี้วันนี้จะคุยแค่แบบพื้นฐานแต่ถ้าขั้น step ที่สูงไปกว่านั้นที่อยากให้เหยียบแรงเหยียบพุ่งเหยียบแล้วทันอกทันใจเดี๋ยวจะมี step ต่อไปแต่ step แรกแบบบ้านๆเลยทำแบบบ้านๆเลยดูแลกันแบบ ค่าใช้จ่ายน้อยๆอ่ะไม่ต้องจ่ายตังค์ระดับหลายๆพันนะเอาแบบจ่ายน้อยๆแล้วได้ดีพอสมควรสำหรับรถผมเล่าพื้นฐานก่อนรถผมเป็นรถกระบะ Toyota Vigo เป็นเครื่องยนต์ common rail นะครับไม่มีอินเตอร์คูลเลอร์เป็นเทอร์โบตัวเล็กนะครับแล้วก็เป็นตัวเตี้ยไม่ใช่ตัวยกสูงนะครับ เป็นรุ่น สูงกว่าพื้นฐานมารุ่นเดียวนะครับซื้อมาแบบค่อนข้างถูกว่างั้นอันนี้ใช้มา 240,000 โล 240,000 โลแล้วก็เป็นปีที่10เสียอะไรไปหลายอย่างแล้วนะครับวันนี้เรามาคุยแค่ เราจะทำไงให้รถเราแรงเหมือนเดิมเหยียบแล้วพุ่งเหมือนเดิมเวลากดคันเร่งแล้วรอบมันขึ้นเร็วเหมือนเดิมนะเอาแบบเหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่ได้นะครับรถมันเก่าแล้ว รถมันเก่าแล้วเอาได้แค่แรงขึ้นใกล้ๆเดิมนะครับ ทำอยู่ 2-3 อย่าง 2-3 อย่างมาดูว่าผมทำอะไรบ้างนะครับนี่ครับตัวช่วยสำหรับ นักรักดีเซลนะครับนักรักดีเซลคุณต้องมีไอ้นี่ครับนี่คือหัวเชื้อน้ำมันดีเซลซื้อจากปั๊มน้ำมันบางจากนะครับแล้วปั๊มน้ำมันปตท. อันนี้ขวดละ50 บาทบางทีก็จะเป็นซื้อ1แถม1บางทีก็3ขวด100นะครับแล้วแต่จังหวะเพราะเจอจังหวะถูกๆคุณก็ซื้อไว้เยอะๆคุณเติมน้ำมัน1ถัง1ขวด1ถัง1ขวดอันนี้ข้อดีก็คือไปล้างหัวฉีดล้างทางเดินน้ำมันล้างอะไรต่อมีอะไรให้เกี่ยวกับทางเดินน้ำมันดีเซลให้มันโล่งโปร่งไม่มีตะกรันเกาะอันนี้ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งอันนี้นะระดับหนึ่ง อันนี้ผมไปเติมน้ำมันมาเต็มถังเลยนะเพื่อนๆ เติมน้ำมันมาเต็มถังเติมหัวเชื้อ1ขวดหรือเติม2ขวดก็ได้นะเพื่อนๆถ้าใครอยากแรงก็2ขวดแต่ถ้าใครแบบแค่ให้มัน มีคุณภาพมีออกเทนสูงขึ้นก็เอาแค่ขวดเดียวพออันนี้น้ำมันเต็มถังหัวเชื้อ1ขวดไปเติมกัน นี่หัวเชื้อ จะเป็นบางจากก็ได้เป็นของปตท.ก็ได้นะครับ1ขวด หรือไปเติมของโตโยต้าก็ได้แต่ของโตโยต้าจะแพงนิดนึง โตโยต้าจะขวดละ300-400 บาทอะแพงอะของโตโยต้า อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อ่ะ1ขวด อันนี้หลังจากเติมน้ำมันเต็มถังก็1ขวดจัดไปเลย อันนี้หัวเชื้อน้ำมันดีเซลช่วย ล้างคราบเขม่าตามท่อตามหัวฉีด เติมไปให้หมดเลยครับขวด1ขวด น้ำมัน1ถัง1ขวดหรือจะใครจะ2ขวดก็ได้นะ ถ้าใครมีกำลังมากพอก็2ขวดก็จะแรงขึ้นเลยครับ ให้มันหยดหมดหน่อยแพง ของโตโยต้าในขวดเท่านี้นะ300-400 บาทของโตโยต้าแต่ถ้าของบางจากเขาขวดละ50 บาท แล้วแต่บางทีก็จะมีโปรโมชั่น1แถม1หรือว่า3ขวด100นะจะมีโปร 2-3 โปรโมชั่นนี่แหละแต่ผม ก็ไปเหมามาเลย ก็เติมไปถังละขวดถังละขวด นี่รับประกันแรง ต่อมาที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆก็คือ ไส้กรองอากาศครับเดี๋ยวมาดูไส้กรองอากาศของผมเป็นยังไง อันนี้ก็เป็น ช่องของไส้กรองอากาศแล้วก็มาดู ว่ามัน ภายในห้องเครื่องนี่สะอาดไหมนะมีรอยตีนหนูนะของผมมีตีนหนูแสดงว่ามีหนูมาใช้บริการใหม่ๆเลยก็คอยจำกัดให้พวกหนูเดี๋ยวไม่ไปกัดสายไฟดูแลพวกสายไฟให้ดีนะครับมาดู ไส้กรองอากาศของผม ไส้กรองอากาศของผมเนี่ยเป็นตัวเปลี่ยนใหม่ผมไม่ได้ใช้ของ standard เดิมเปลี่ยนมานี่รู้สึกดีขึ้นเลยครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไส้กรองอากาศแบบไหน อึ๊บโอ้ยแกะยากอึ๊บออกแล้ว นี่ครับ มันทำความสะอาดไส้กรองอากาศเนี่ยครับมันทำความสะอาดไส้กรองอากาศแล้วก็ภายในเนี้ยนี่ครับดูเห็นไหม เนี่ยคราบสิ่งสกปรกมันจะเข้าไปครับเราทำความสะอาดอันนี้นะทางเดินอากาศมันจะโล่งพอมันโล่งแล้วมันจะทำให้เราทำงานได้ดีขึ้นนี่ อันนี้เป็นไส้กาดของเฮอริเคน นี่ครับของเฮอริเคนกล้องโฟกัสได้ไหมของเฮอริเคน อันนี้ผมซื้อรถได้2ปีปีที่2ผมก็ไปซื้อไอ้เจ้านี้มาใช้ตอนนี้เป็นปีที่10ผมใช้เจ้านี้มาประมาณ8ปีละเฮอริเคนใช้งานได้ดีครับ แล้วเราก็ทำความสะอาดคุณเคยเห็นเขาทำความสะอาดแบบเป่าลมใช่ไหมเดี๋ยวคุณไปดูของผมทำความสะอาดยังไง นี่ครับไส้กรองอากาศเฮอริเคนเป็นสแตนเลส นี่ฉีดเลยครับ เห็นไหมครับคราบดำ ออกมาเต็มเลย เพื่อนเห็นไหม ล้างแล้วก็เดี๋ยวไปเอาผ้าซับแล้วก็ผึ่งลมให้แห้ง ของเฮอริเคนจะดีครับเพื่อนๆสามารถล้างน้ำได้เลย ไม่เหมือนไส้กรองกระดาษแบบของแท้ อันนี้ทำให้รถเราเหยียบพุ่งขึ้นมากๆพุ่งขึ้นมากๆโดยที่ไม่ต้องติดกล่องด้านล่างไม่ต้องติดคันเร่งไฟฟ้าไม่ต้องติดอะไรนะยกวาล์วไม่ต้องเลยนะครับตัวเนี้ย โอ้โหแบบ สุดๆใครได้ตัวนี้ไปแล้วจะบอกว่ารถคุณเปลี่ยนไปครับ เฮอริเคนแต่มันมีข้อเสียนะไม่ใช่มีแต่ข้อดีอย่างเดียว หลังจากนี้ก็ผึ่งลมครับเพื่อนๆ ผึ่งลมไว้ ให้มันแห้ง คราวนี้เราก็มาในห้องเครื่องครับเพื่อนๆนี่ครับตัวนี้ครับนี่คือไส้กรองน้ำมันดีเซลไส้กรองน้ำมันดีเซลเดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้น ไส้กรองน้ำมันดีเซลเนี่ยครับเพื่อนๆซื้อไส้กรองดีเซลมาเปลี่ยนตัวหนึ่งไม่กี่บาทนะครับ ถึง100ไหมน่าจะประมาณ100 บาทนะครับประมาณ100 บาทคุณพยายามเปลี่ยนไอ้เจ้าตัวเนี้ยถ้ามันสะอาด น้ำมันก็จะไหลสะดวก ไอ้เจ้าตัว common rail ตัวดูดน้ำมันเนี่ยมันก็จะทำงานได้ดีนะจะฉีดน้ำมันได้ดีก็จะทำให้ประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ได้แรงขึ้นเนี่ยตัวนี้ต้องเปลี่ยนบ่อย บ่อยยังไงบ่อยแค่ไหนก็น่าจะสัก 3-4 เดือน2 เดือนครั้งนะ2 เดือนครั้งหรือว่าถ้าใครมีกำลังก็ทีหน่อยคุณลองจับประเด็นดูคุณลองเติมไปนะครับใช้งานไปนะแล้วถอดออกมาดูมันดำคุณจำไว้นะว่า คุณใช้ไปสัก2 เดือน3 เดือนแล้วมันดำคุณก็ลดลงสมมติว่าใช้ไป3 เดือนแล้วมันดำคุณลดลงมา2 เดือนครึ่งยังดำอยู่งั้นก็เปลี่ยนมาเป็น2 เดือนถ้า2 เดือนยังดำอยู่ก็แสดงว่าต้องลดปริมาณให้มันลงมานะครับ ไอ้นี่สะอาดไอ้นี่โล่งโปร่งไม่มีอะไรตันน้ำมันไหลดีรถแรงครับนี่ต่อไป
ตัวต่อไป
มาดูอันต่อไปครับเราไปต้องรื้ออันนี้ครับต้องรื้อเดี๋ยวผมรื้อออกมาก่อน ต้องใช้อุปกรณ์รื้อนิดหน่อย ใครใช้รถเก่าๆเนี่ยต้องเสีย ส่วนใหญ่เสียครับ เสียแล้วมันมองไม่เห็นพอมันมองไม่เห็นเราก็ไม่รู้ว่ามันเสียครับ ใครที่ใช้รถเกิน5ปีนะซื้อเปลี่ยนเลยครับเพื่อไม่ต้องรอแตกรอเสียรอหัก5ปีมันเสื่อมคุณภาพครับเพื่อนเพื่อนๆ ซื้อใหม่เลยครับซื้อมาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเองได้ครับตัวนี้ที่ผมบอกเนี่ยงานเนี้ยเราทำเองได้ทั้งหมดเลยนะ จะมียากก็เปลี่ยนไส้กรอง จะมียากก็เปลี่ยนไส้กรองอันนี้ยาก ส่วนตัวนี้ก็ไม่ยากครับ ตัวนี้เพื่อนๆถอดต้องระวังนิดนึงเพราะว่าอุปกรณ์น็อตมันจะหล่นของผมหล่น ไปในห้องเครื่องโอ้ยเอาออกยากมาก <laughs> ไม่รู้หล่นไปซอกไหนมุมไหน โดยเฉพาะแหวนรองอ่ะผมทำแหวนรองตัวเนี้ยเพื่อนๆถอดตัวนี้ต้องระวังมันจะมีแหวนรองแต่ของผมไม่ต้องระวังเลย <laughs> หล่นหายไปแล้ว <laughs> หล่นหายไปแล้วแต่ก็ไม่ได้ใส่ก็ไม่เป็นไรนะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ตรงนี้จะมีแหวนรองอยู่มุมเดียวเสาเดียวเนี่ยแหละเสาอื่นไม่มีแหวนรอง นี่ตัวนี้สำคัญ ผมเชื่อมั่นว่าเพื่อนๆเสียตัวนี้ชัวร์เพื่อนๆไปเปลี่ยนตัวนี้แล้วเพื่อนๆแรงแน่นอนครับยกออกมาครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับเพื่อนๆนี่ของผมเปลี่ยนตัวใหม่มาแล้วแล้วก็สายตรงนี้ครับ ตัวต่อเนี่ยผมใช้ตัวนี้ล็อกไว้จริงๆแล้ว มันใช้นานแล้วมันกรอบมันแตกครับเพื่อนๆพอมันกรอบมันแตกเนี่ยมันก็ไม่สายอะไรเรียกว่าอะไรนะ สะพานไฟมันไม่ชนกันอะ เราต้องไปซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนของผมยังไม่ได้เปลี่ยนไอ้ตัวนี้มันกรอบเพื่อมาดูถ้าตัวนี้มันกรอบแสดงว่าตัวรับสัญญาณตัวเนี้ยผิดพลาดไปไอ้นี่คือตัวจับสัญญาณว่าลิ้นไอดีไอเสียเนี่ยวาล์วปีกผีเสื้อตรงเนี้ยมันเก็บข้อมูลในเรื่องของอากาศว่า จะดีจะมากจะน้อยแล้วส่งข้อมูลไปที่ ECU ตัวนี้ส่งข้อมูล ECU จะประมวลผลว่าฉีดน้ำมันให้มันเหมาะสม เพราะนั้นไอ้ตัวเนี้ยต้องเปลี่ยนครับเพื่อนๆใครที่เปลี่ยนแล้วนะใครที่เปลี่ยนแล้วไอ้ยางเนี่ยควรเปลี่ยนด้วยของผมไม่ได้เปลี่ยนยาง ผมเปลี่ยนไปได้3วันแล้ว มันแย่เหมือนเดิม ผลปรากฏว่าไอ้ตัวนี้มันหลวมครับเพื่อนๆไอ้เจ้ายางตัวนี้มันหลวมมันเสียบเข้าไปในท่อเนี้ยเสียบเข้าไปแล้วมันยังไงอ่ะ มัน ไม่แน่นเนื่องมาจากยางมันเสียคุณภาพผมเลยต้องใช้ cable tie มารัดพอรัดปั๊บโอเคเลย ถ้าใครไม่เปลี่ยนต้องใช้ cable tie รัดทั้งสองอันเลยนะท่อเนี้ยบางคนผมเคยเห็นเขาเขียนอยู่ ใน YouTube ในพันที่บอกว่าเขาใช้ตัวกรองน้ำมันเครื่องน้ำมันมอเตอร์ไซค์เบนซินนะตัวกรองน้ำมันเขาบางคนเขาบอกเขาก็ใช้อันนั้นแต่ผมไม่แน่ใจใช้ได้ไหมแต่ผมไปซื้ออันนี้ของเทียมครับ250 บาทของแท้นี่ เท่าไหร่นะของแท้ 1,500 1,600มั้ง1,000 กว่าบาทของแท้เนี่ย1,000 กว่าบาทถ้าเป็นของปลอมเนี่ยซื้อตามร้านอะไหล่ยนต์เนี่ย อันละ200กว่าบาทมันมี200กับ800ครับเพื่อนๆ200กับ800 200กว่าบาท300กับอันละ800 900แล้วก็มีอย่างหนึ่งก็คือของแท้เลย1,000 กว่าบาท ของแท้1,000 กว่าบาทแต่ผมใช้ของปลอม250 บาทใช้ได้ครับ ใช้ได้ครับใช้เหยียบเพื่อนๆเปลี่ยนตัวนี้ตัวเดียวเพื่อนยังไม่ต้องทำอะไรนะเพื่อนๆเปลี่ยนตัวนี้ตัวเดียวเลยนะ เพื่อนๆลองทำตัวนี้ตัวเดียว250 บาทแล้วทุกอย่างจะดีมากดีมากแล้วเพื่อนๆไปทำสิ่งอื่นๆไล่ๆทำไปค่อยๆไล่ทำไปนี่แหละสำคัญนัก แล้วดีเลย นะเอาดูอันต่อไปอุด EGR อุดท่อลม ID อุดอะไรนะ อุดอะไรอะที่มันเอาไอเสียมาจุดระเบิดใหม่อะอุดอันนั้นซะ อุดอันนั้นซะแล้วเพื่อนๆจะเครื่องยนต์สะอาดรถจะวิ่งดีครับอันนี้ของผมอุดไปเมื่อตอนปีที่2ปีที่3ปีที่2ปีที่3ของตอนที่ผมซื้อตอนนี้มันปีที่10ของรถคันนี้ ตอนที่อุดมาก็ดีนะครับก็ดี ผมไม่เห็นความแตกต่างอะไรเพราะผมอุดจนกระทั่ง มันเป็นเวลานานเลยไม่ได้มีเปรียบเทียบว่าอุดกับไม่อุดแตกต่างยังไงแต่ที่แน่ถ้าไม่อุดเนี่ยเราใช้เกินแสนโลเนี่ยเราจะต้องไปล้างท่อร่วมไอดีว่าท่อร่วมไอดีจะมีเขม่ามาติดเยอะแต่ตอนนี้เขาบอกสำหรับคนที่อุดเนี่ยก็คงไม่ต้องรื้อล้างแต่ถ้ารื้อล้างก็ดีรื้อล้างก็ดีอันต่อมาครับเพื่อน นี่ครับอันต่อมาที่เพื่อนๆต้องคอยดูแลนะก็คือนี่ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้คือตัว IC หรืออะไรสักอย่างแต่ที่นี่คือมันใช้ทำหน้าที่จับอากาศที่วิ่งเข้าไปในตัวรถตัวนี้เราต้องคอยรื้อออกมาครับแล้วก็ซื้อสเปรย์มาล้าง เป็นสเปรย์ล้างตัวนี้ชื่อว่าเอ๊ะนาทีนี้ผมนึกชื่อไม่ออกเดี๋ยวถ้าผมนึกชื่อออกเดี๋ยวผมขึ้นเป็นข้อความตอนตัดต่อให้อีกทีนะครับว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันชื่อว่าอะไรคุณถอดน็อต2ตัวนี้แล้วเอามันขึ้นมาตรงๆแต่เกลียวเนี่ย ปัญหาคือเกลียวมันแตกง่ายครับเพื่อนสำหรับใครรถเก่าๆนะต้องไขเข้าตอนไขออกไม่มีปัญหาไขออกไม่มีปัญหาไขเข้านี่แหละเพื่อนๆต้องไขค่อยๆเข้าค่อยๆเข้าช้าๆจนกระทั่งมันแน่นอย่าไขออกแรงเต็มเหนียวแล้วมันจะแตกครับมันแตกง่ายเนื่องจากอายุการใช้งานมันมานานแล้วมันเจอความร้อนข้างๆเครื่องยนต์มันเลยจะแตกง่าย ไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวจับเซ็นเซอร์อากาศเซ็นเซอร์อากาศถ้ามันสะอาดมันจะจับเซ็นเซอร์ได้คุณภาพดีแต่ถ้ามันสกปรกมีเขม่าจากควันโดยเฉพาะผมใช้ของไส้กรองอากาศเฮอริเคนมีข้อเสียก็คือรูมันค่อนข้างใหญ่อากาศจะวิ่งได้ดีแต่ประกอบกับว่าขี้ฝุ่นชิ้นเล็กชิ้นน้อยมันจะลอยเข้ามาด้วยนะครับข้อเสียของเฮอริเคนแต่ ผมติดมา8 ปีก็เจอข้อเสียไม่มากนะไม่มากไม่ค่อยเจอปัญหาเพราะนั้นผมว่าติดไส้กรองโล่งๆแล้วก็ติดตัววัดอากาศที่มันสะอาดสะอาดไส้กรองน้ำมันดีเซลที่มันดีๆแล้วก็มาเปลี่ยนไอ้เจ้าตัวนี้นะครับไอ้ตัว จับอากาศตรง วาล์วปีกผีเสื้อตัวนี้นะ เนี่ยนะแล้วก็ใส่หัวเชื้อน้ำมันดีเซล เนี่ย 3-4 อย่างเนี้ยเราทำเองได้ครับเพื่อนๆผมเชื่อมั่นว่ารถเพื่อนๆจะบอกว่าเฮ้ย รถกูเหมือนใหม่รถกูไม่ได้เก่านะเนี่ยเฮ้ยรถกูมันไม่ได้เสียนะเฮ้ยรถกูมันไม่ได้เสื่อมคุณภาพนะเนี่ยแต่เจ้าอุปกรณ์พวกเนี้ยมันเสื่อมคุณภาพครับเราจะต้องมาบำรุงรักษามันนะถ้าเพื่อนๆลองทำแล้วได้ผลยังไงเพื่อนๆลองคอมเมนต์บอกเล่าให้ผมฟังบ้างนะครับว่ามันได้ผลไหมนะครับ มาลองดูทวนใส่หัวเชื้อน้ำมันดีเซลนะแล้วก็ทำความสะอาดไส้กรองใครที่ใช้ไส้กรองเดิมก็ ถอดไส้กรองเดิมออกมาล้างทำความสะอาดถ้าใครอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนไส้กรองใหม่ๆไส้กรองกระดาษใหม่ๆก็ดีไส้กรองเฮอริเคนที่เป็นสแตนเลสก็ดีมันก็ดีด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ถ้าเฮอริเคนก็เรียกว่าไม่ต้องทำอะไรมากได้ม้าเพิ่มอีก2ตัว3ตัวนะเฉพาะของไส้กรองเฮอริเคนนะแล้วเราก็มาดูไอ้เจ้าไส้กรองดีเซลมาดูไอ้เจ้าตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้สำคัญทั้งน่ะตัวเนี้ยสำคัญทั้งแหละถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้นะผมรับประกันเลยว่า วิ่งขี้แตกขี้แตน วิ่งจนบอกโอ้ยกูไม่ซื้อรถใหม่แล้ว <laughs> ไม่ซื้อรถใหม่แล้วเพื่อนๆจะรู้สึกอย่างนี้จริงๆกูรถกูไม่เสียว่ะ <laughs> อ้าวโอเค ขอบคุณมากครับติดตามขอบคุณมากที่รับชมยังไงก็มาที่นี่นะนี่ ร้านชานมคนนนท์ผมขายกาแฟอยู่หน้าบ้านคนขายกาแฟซ่อมรถนะครับ <laughs> ใครที่ผ่านมาที่แถวคลองประปาแถววัดอเนกก็ผ่านมาก็มาแวะชิมกาแฟที่ร้านผมได้มาสอบถามข้อมูลเรื่องรถกระบะดีเซลนะผมค่อนข้างจะคล่องรถกระบะดีเซลผมใช้มาส่วนรถอื่นไม่ค่อยคล่องนะครับไม่ค่อยคล่องยังไงก็แล้วแต่ก็ฝากติดตามช่อง YouTube นะครับชานมคนนนท์นะครับ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็มาติดต่อผมทาง Facebook ในกุ้งสุรพงษ์เอกถินนะครับหรือว่าจะมาเที่ยวที่บ้านเลยก็ได้นะครับวันเสาร์ที่ผมจะไปขายที่ตลาดน้ำมาคุรัตตลาดน้ำ100 ปีซอยกันตนานะครับอย่าลืมโอเคโฆษณาตัวเองเรียบร้อยแล้วแค่นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย